สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
น้องชื่อนิชาค่ะ
วันนี้น้องนิชามาทำอะไรคะ
กระโดด
กระโดดเหรอคะ
ใช่
กระโดดอะไรคะ
นิชาบอลนะ
เอามาเบิ้งแล้วก็ว่าเห็นน้องนิชาตัว
ยายสั่งอันไอติมอ่ะรสแอลมอนด์อ่ะให้ยายหรือยัง ให้ยายไหม
ให้ยังคะ
ให้ยายหรือยัง
สั่งแอลมอนด์ให้ยายยังคะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้พูดเพราะจังเลยค่ะ
อยากได้สักสองถ้วยอะค่ะ
บะหมี่หลอด
เอา
ก็ยายก็แม่ค้าไม่ใช่เหรอ
ไม่
ให้ตาไหมเอา
ว่าอะไรมา
ตาจะเอารสช็อกโกแลตให้หรือยัง
ว่า อันตวัด
เอาโดดไม้ดูหน่อยค่ะ โอ้โดดถอยโดดไปพุ่งทางนู้นค่ะ โดดไปทางนู้นค่ะ โดดไปอีกค่ะ โดดไปอีกค่ะ เก่งจังเลย โดดไปอีกค่ะ แล้วกลับพลังหันมาทางคุณแม่ค่ะ ดูสิคะตัวอะไรคะนี่
ไม่รู้ค่ะ
ดูสิคะตัวอะไรคะ
โดยัน
ตัวอะไรคะ
ชุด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 
แมงกินูนค่ะ
แม่จีนูนโอ้ยแม่จีนูนไปแล้ว
ไปไหนคะ
มันไปหามันเหงาแล้ว
นะคะอันนี้ใครทำผมให้น้องคะทำไมสวยจังเลยค่ะ
ตะวัด
ฮะ
ตะวัด
โอ้ยแต่วันละคะไม่ได้ทำให้อีกหรอกค่ะ
หรอ
โอ้ทำหน้าแบบนี้ผู้ให้เลยค่ะ
ใครทำให้น้องนิชาจ้า
สวยไหมคะ สวยไหม
ไม่
ไปเดี๋ยวอันถึงก็แก๊บมาผมมองไว้อยู่ต้นไหนง่ายๆก็จะกินไม่สุก
โอ้ไม่สวยเลยค่ะ น้องนิชาต้องมาดูในกล้องนะคะ ว่ามันไม่สวยค่ะ
มาหรือมาไป
หรอ
ค่ะ